เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสั่งสอนว่า ลูกเอ๋ย เราเป็นผู้ไม่มีอะไรเลย เราเป็นเพียงดวงจิตเหลือที่สมณกาย ที่มายืมร่างกายขันธ์ห้านี้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ไม่กี่สิบปีคือร้อยปีนั้น เราก็ต้องคืนสิ่งต่างๆเหล่านี้ กลับสู่แม่ธาตุอยู่ดี เราจะดิ้นรนจะผูกมัดอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งไปเพื่ออะไร เราจะยึดมั่นหมายมั่นอยู่กับทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ไปเพื่ออะไร ดิ้นรนหามาได้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ตื่นยันหลับ สุดท้ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็ต้องเสื่อมอยู่ดี มันก็ต้องจากอยู่ดี หน้าที่การงานต่างๆ ตะเกียกตะกาย อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ สุดท้ายร่างกายนี้พอคืนกลับสู่แม่ธาตุ ก็ต้องคืนยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับโลกอยู่ดี สิ่งต่างๆรวมความแล้ว ไม่ว่าคน สัตว์ สิ่งของ ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามความเป็นจริงอยู่แบบนี้ ถ้าเราหลงยึดมั่นหมายมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเราแม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว จิตของเราจะเกิดความทุกข์มหันต์ เพราะเรามีความพอใจ ไม่ให้สิ่งที่เรายึดมั่นหมายมั่นนั้น ต้องสลายไป เมื่อเรามีพ่อ มีแม่ มีบุคคลอันเป็นที่รัก เราก็ไม่อยากให้ท่านต้องจากเราไป แต่ในความเป็นจริงทุกๆคน ไม่สามารถล้วนหนีความตาย อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ได้ ทุกๆคนบนโลกใบนี้อยากจะมีความสะดวกสบายและร่ำรวย แต่สิ่งของต่างๆที่เราหามาได้ ก็หามาด้วยความยากลำบาก เสื้อผ้าสักหนึ่งชิ้น กว่าจะหาเงินมา กว่าจะซื้อเสื้อผ้าได้สวมใส่สักหนึ่งชิ้น ก็มีความลำบาก ใส่ไปสักครู่ ก็เก่า ก็ขาด แล้วก็ต้องทิ้ง แล้วก็ต้องตื่นขึ้นมา หาทำงานใหม่ หาเงินใหม่ ซื้อใหม่ หาสิ่งของต่างๆเหล่านี้ใหม่ เพื่อมาทนุบำรุงร่างกายแบบนี้ ทำไปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันก็เสื่อมของมันอยู่เป็นปกติ ยศถาบรรดาศักดิ์ อยากได้ขนาดไหนก็ต้องดิ้น ต้องรน ต้องตะเกียกตะกาย ยอมแล้วยอมเล่า ยอมถูกด่า ถูกว่า ถูกสิ่งต่างๆกระทบ เพื่อให้ได้หน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่มา แต่สุดท้ายมันก็ต้องจากเราไปอยู่ดี